พวกหากินบนความชิบหายของคนในประเทศอ่ะ แม่งลงถังไปก่อนเลย เดี๋ยวจริงๆไม่ต้องลงถังหรอก ลงนรกไปเลยดีกว่า อ่ะมาเริ่มเลยพี่ โอ้ยพี่ มาออกรายการป่ะพี่ มันก็ต้องดูแลนิดนึง อืมก็ใช่อ่ะพี่ แต่ก็เห็นเหมือนจะมีประเด็นเรื่องประมูลเตาเผาขยะ เหมือนจะให้เอกชนเข้ามาทำนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะโปร่งใสได้ขนาดไหนเหมือนกัน อืมก็อย่างที่เห็นนะพี่ แยกขยะ ทองแดง ขวดพลาสติก ขายของเก่าได้สิบ ยี่สิบ สามสิบบาท แต่บางวันนะพี่แม่งโชคดี เจอของเก่าบ้าง ของดีบ้าง ได้เป็นร้อยเลยนะ แต่ก็อย่างว่าพี่คนในนี้เขาไม่ได้มองที่เนี้ยเป็นขยะ เขามองว่ามันเป็นสินค้า มันทำให้มีกินมีใช้พี่ พี่นั่งมาสองชั่วโมงพี่มีความสุขปะล่ะ หนูอยู่มาทั้งชีวิต จะว่าสุขมันก็สุขไม่ได้พี่ แต่จริงๆแม่งก็ไม่ได้ทุกข์อะไรหรอกมั้ง เอาแปลกแบบไหนอะพี่ ว้าย ก็ถ้าแปลกจริงๆ อย่างกลางค่ำกลางคืนก็ชอบมีพวกอีแอบนะ แอบเอาขยะมาทิ้งไงพี่ เอาขยะจากเขตตัวเองมาทิ้งเขตอื่นอะขยะแต่ละเขตอะต้องทิ้งในเขตของใครของมัน แต่แม่งก็ต้องมีพวกที่แบบเอาขยะตัวเองมาทิ้งเขตคนอื่นอะพี่ลองนึกดูนะ เหมือนคนเอาขยะจากบ้านคนอื่นอะมาทิ้งบ้านเราอะบ้านเขาแม่งสะอาด บ้านเราแม่งสกปรก สุดท้ายแม่งส่งกลิ่น แต่มันไม่ใช่กลิ่นธรรมดาพี่ มันเป็นกลิ่นตุตุ ตุไปด้วยความทุจริตเลย แล้วพวกคดีพวกนี้เนี่ยนะเขาจับตรวจสอบหมด หัวหน้า เจ้าหน้าที่ พนักงาน มันไม่ใช่คดีธรรมดานะ คดีอาญา ไม่ใช่พักงานแล้วจบ ติดคุกนะ ก็ไม่มีอะไรจะบอกอะพี่ ชีวิตใครชีวิตมันอะเนาะ ทุกๆคนแม่งก็มีศักดิ์มีสี เป็นความเป็นคนเท่ากัน ถึงแม้ว่าตัวหนูอะ จะเกิดมาและอยู่กับกองขยะโง่ๆแบบเนี้ย ทุกวันเนี้ย ขยะแม่งอะเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศแล้ว มันไม่ได้เป็นปัญหาแค่คนใดคนหนึ่งแล้ว ประเทศแม่งพัฒนา ชุมชนแม่งขยาย คนก็ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองเพิ่มขึ้น การท่องเที่ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย กรุงเทพนี่อันดับหนึ่ง นักท่องเที่ยวเยอะ ขยะแม่งก็เยอะตามใช่ป่ะพี่ ถ้าขยะแม่งถูกกำจัดแบบผิดๆนะ มันก็มีผลกระทบไปหมดอะ เรียกว่ากระทบทุกคนในประเทศ แม่งทำลายหมด ส่งกลิ่น น้ำเสีย ดินเสียอีก อากาศแม่งเสียอีก แย่ไปหมด ขยะเป็นสิ่งใกล้ตัวมากอะพี่ ใกล้จนแม่งบางทีเราแบบมองข้ามไปอะ แล้วผลักภาระให้คนปลายทางรับผิดชอบ เราทุกคนดิต้องรับผิดชอบร่วมกัน เพราะมันถือเป็นหน้าที่ของทุกๆคน จิตสำนึกอะอย่างน้อยๆอะ แยกขยะดิ ถึงสุดท้ายอะ แยกแม่งยังไงอะก็มารวมกันอยู่ดี แม่งตลกร้ายว่ะพี่ แต่ก็ยังดีกว่าแม่งไม่ทำอะไร บอกไปแล้วจะฟังปะล่ะ ขยะที่ว่าเหม็นๆพวกเนี้ย กลิ่นเงินกลิ่นผลประโยชน์อะแม่งหอมกว่าอีก คนบางคนอะ ขยะพวกเน่าๆพวกเนี้ยแม่งยังแดกกันได้เลย หนูว่าขยะแถวเนี้ยแม่งยังมีค่ากว่าพวกแม่งอีก พี่จะให้หนูแยกขยะใช่ปะ พวกที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในประเทศอะพวกเนี้ยไปก่อนเลย พวกกักเอยตุนเอย พวกหากินบนความชิบหายของคนในประเทศอะ ไปถังเลย แต่เอาจริงๆ ไปนรกดีกว่า